จะไปไหนเนี่ยทำไมมาคนเดียว
คือ หม่อมฉัน ไปเดินเล่นในอุทยานหลวงมาเลยเบคะ และพระองค์ท่าน ทำไมเสด็จกลับมาเร็วจังเลยละเบคะ
เอาไว้เดี๋ยวเล่าให้เจ้าฟังทีหลังกันแล้วกันเรามีเหตุผลของเรา
หม่อมฉันอาทิตยา ต้องกราบขอประทานอภัยพระองค์ท่าน ที่ทำให้พระองค์ต้องระคายเคืองน้ำพระทัยนะเบคะ
เดี๋ยวก่อน นั่นมันแหวนเรานี่
ตายแล้ว พี่สุริยอ ตายแน่ๆเลย
สร้างความสงสัยกับพระองค์เดมังยี
พระโมไม่เว้นเห็นแหวน เดมังยี นี้แสนสงสัย
ได้โปรดก่อนไหมคะ
แหวนนี้เจ้าได้ มาจากที่ไหน จงอธิบาย บอกบ่ง
แหวนได้มาจากสุรินยอ
สุรินยอ
ฝากมาเพื่อขอ
สุรินยอ
หยิบ
บังอาจมาก
ยื่น ผู้หวังจะคืนผู้ยิ่งใหญ่ จึงเอ่ยปราศัย ประสงค์
พระเองมาได้สดับ
ใจเย็นก่อนนะพี่คะ
พอฟัง แล้วกลับอดสู่
พระองค์ท่าน
สุรินยอ มันกล้ากับกู
ใจเย็นก่อนนะพี่คะ
ตะโกนก้องกู คอโกง
พี่สุริยอ
สั่งรันกองชัยเพรี ไปพร้อม กันที่ ท้องพระโรงเล่นเข้าเฝ้าแล้ว
พ ระเย็นก่อนไหมคะ
สร้างความตกใจให้กับพระองค์เดมังยี
พี่สุริยอ พระองค์ท่าน